สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเสื้อจับเดรปสองข้างกันนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะมันจะไขว้กันเป็นเสื้อตัวสั้นนะคะ เวลาเราเย็บนะคะ ให้เราหลบสาบนะคะ ทั้งคอและทั้งด้านข้างนะคะ แล้วก็ใส่ห่วงทั้งสองข้างเลยนะคะ จากนั้นเราจะเอาห่วงไปเกี่ยวกับชิ้นหลังทั้งสองข้างเลยค่ะ ก็จะเป็นเสื้อตัวสั้นๆนะคะ แล้วก็มีเดรปด้านข้างทั้งสองข้างค่ะ เป็นเสื้อปลดได้นะคะ แต่ว่าไผ่ไม่ได้แสดงวิธีการเย็บให้ดูนะคะ เรามาดูวิธีการแยกจีบกันดีกว่า ถ้าใครชอบเสื้อแบบนี้ ก็เซฟคลิปนี้ไว้ดูย้อนหลังกันได้เลยค่ะ ตามมาดูวิธีแยกกันจ้านำโครงเสื้อเข้ารูปขึ้นมานะคะก๊อปให้เป็นแผ่นเต็มทั้งสองข้างตามตัวอย่างในคลิปเลยนะคะ ขยายคอกว้าง 2.5 เซนติเมตรลึกลงจากบ่าหน้า 2 เซนติเมตรแล้วขีดเป็นรูปคอแหลมนะคะ ด้านข้างนะคะ วัดขึ้น 5 เซนติเมตรถึง 6 เซนติเมตรตามแต่ชอบนะคะ และลากเส้นเชื่อมไปหาที่คอเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นรูปนี้นะคะ จากนั้นให้เราปิดเกล็ดคอ 1 เซนติเมตรค่ะ ปิดเกล็ดคอเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปิดเกล็ดนะคะ ไผ่จะใช้วิธีตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ซ้อนเข้าไปแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็แต่งคอให้มันเส้นมันต่อเนื่องกันนะคะ จากนั้นเราก็ปิดเกล็ดนี้ค่ะ ปิดเกล็ดนี้ค่ะ แล้วก็ปิดเกล็ดนี้นะคะ ปิดให้หมดค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เราจะแบ่งเป็น3ช่องนะคะ ในตัวอย่างมันเล็กนะคะไผ่ก็เลยแบ่งให้ดูแค่2ช่อง แต่จริงๆแล้วเราควรจะแบ่ง3ช่องนะคะ มันถึงจะสวยนะ จากนั้นนะคะ ก็เปิดตรงนี้เพื่อให้ปิดง่ายๆนะคะ ไม่ได้มีผลอะไร จากนั้นเราก็ปิดเกล็ดตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็แต่งเส้นนะคะ เพราะเวลาเราปิดเกล็ดเนี่ยเราก็ต้องแต่งเส้นใหม่ทุกครั้ง เพราะเส้นมันจะไม่ไปตามเดิมนะคะ ตรงนี้เป็นจุดเย็บล็อกนะคะ จากนั้นตัดออกเลยค่ะ ตัดออกมาให้หมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นตัวเสื้อแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นตรงนี้ เราก็จะตัดแยกแล้วค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เซฟเก็บไว้ดูย้อนหลัง และแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ ปิดเกล็ดตรงเอวเกล็ดนี้ด้วยนะคะ เราจะไม่มีเกล็ดเลยค่ะ ต่อไปหากระดาษมารองนะคะ เราจะทำการแยกค่ะ เฉลี่ยแยกให้เท่าๆกันนะคะ จากนั้นเราก็ลองพับดูค่ะ นี่เลยนะคะ เมื่อพับดูเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นว่าเขาไม่ตรงกัน เราจะตัดหัวตัดท้ายให้เท่ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนชิ้นหลังก็ขยายคอเท่ากัน แล้วก็วาดเป็นคอกลมข้างหลังเท่ากัน ไผ่ไม่ได้แสดงให้ดูแต่คงทำกันได้นะคะ จากนั้นเราก็ไปวางผ้าได้เลยค่ะ วางผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนการเย็บอย่างที่ไผ่บอกตอนแรกนะคะ เราจะหลบสาบคอแล้วก็ด้านข้างค่ะ แล้วใส่ห่วงเกี่ยวกระดุมทั้งสองข้าง ออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ